สวัสดีค่ะเรามาอ่านอันนี้กัน
หนูชื่ออะไร
นักโฟก
เด็กชายอะไร
ใจคุยธนาเจ้าเขียว
เลขที่9 อ่านเลยเรื่อง
9 ฉันรักประเทศไทย
โอเคไป อ่านต่อไป
ฉันรักประเทศไทย
โอเค ดูสิอ่านสินี่ประเทศอะไรประเทศไทย
ฉันรักไทย รักประเทศไทย
คือบ้านของฉัน
ชื่อบ้านของฉัน
ต่อไป นี่วางมันก็ได้ เดี๋ยว
ไอ้เตี้ย
อันนี้อีกเราอันนี้ประเทศไทย
ฉันประเทศไทย
มีสิ่งดีๆ
มีสิ่งดีๆ
มากมายเลยนะ
มากมายเลยนะ
เปิดไปอย่าข้ามหน้านะเปิดดีๆครับ ต่อไปอะไรอันนี้ฉันชอบอะไร
ฉันชอบ
ชอบอาหารอะไร
อาหารไทย
นั่งดีๆนั่งดีๆเร็วอันนี้คืออะไร ผัดอะไรผัดไทยอันนี้อะไร
ผัดไทย
อันนี้คืออะไร
ส้มตำ
โอเคอันนี้อะไรครับ
ไข่เจียว
โอเคอันนี้อะไรครับ
ต้มยำ
โอเคอันนี้อะไรข้าวเหนียวอะไร
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
หมูปิ้งโอเค
อันนี้
เก่งมากส้มตำอยู่ในกรณีเส้นมะละกอน่ะนะต่อไป อะไรฉันอะไรฉันชอบอะไร
ฉันชอบ
ชอบขนมไทยอันนี้ขนมอะไร
ไทย ขนม
ถ้วยอันนี้ขนมอะไร
ทู ขนมตาล
เก่งมาก
ขนมทุกขนมทองหยิบขนมอันนี้ไม่ต้องพูด
ขนมทองหยิบ ขนมอะไรขนมอะไร
ขนมขนม
ขนมอะไรขนมครก
ไม่อย่างปัง
พูดดีๆพูดดีๆนะ
ขนมครก
โอเคแล้วก็อันนี้อะไร
ข้าวต้มมัด
โอเคเก่งมากเลยนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆ อ่ะ ใช่
ทุเรียน
อะไร
มังคุด
ก็อะไร อันนี้เนี่ย
เงาะ
อะไรอีกอะไรอีก อะไรอีกอะไรอีกน้อยอะไร
น้อยนา
อ่า
มะพร้าวมะม่วง
อันนี้อะไรเนี่ยลำอะไรลำอะไร
ลำไย
โอ้เก่งมาก
ผลไทย
ดูที่เขาลำยังไงคนไทยอะไหนไหนเตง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 ลงนั่งลงมา <laughs> ต่อไปฉันอะไรฉันชอบอะไรฉันชอบมวยอะไร
ฉันชอบมวยไทย
โอเคหน่วยมวยไทยต่อยยังไงต่อยยังไง <laughs> อ้าวลงมา ต่อไปฉันอันนี้อะไรฉันชอบอะไร
ฉันชอบวันสงกรานต์
โอเคเก่งมาก
ฉันชอบวันลอยกระทง
โอเคเก่งมากไปต่อไปอะไรนู่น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 
ฉันชอบ มีคนดี
ไม่ใช่ฉันชอบความมีน้ำใจ
ฉันชอบมีน้ำใจ
และรอยยิ้ม
รอยยิ้ม
ในประเทศไทย
ในประเทศไทย
โอเคเสร็จยังเนี่ยแล้วก็อะไรอีกอ้าวฉันอะไรฉันรักประเทศไทยอ่ะพูดดังๆโอเคอ่ะนั่งนั่งนั่งดีๆบอกว่าจบแล้วครับ
ฉันรักประเทศไทย เสร็จแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ